นะแต่หลังจากแบ่งเสร็จต้องเอากลับไปรวมอยู่ที่เดิมนะคะจะได้ว่ามีหลายๆซองหน่อยแหมมีตั้งสี่ซอง จุดนี้
ตอนที่จะเข้ามันเยอะไงใช่ไหมมันอาจจะช้ามีซองมีโน่น
ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่าท่านก็เดินไปที่คนต้อง อ่าสมมติว่าท่านขีดนะแล้วก็ท่านกลับ กลับหัวเอาแกล้งเซ็นนะแกล้งเซ็น
อ่านี่ก็ได้ครับนี่ก็ได้แอปเซ็นนะอันนี้เซ็นยังไงก็ไม่ติดอ่ะ
อ่า เออเออเออเซ็นยังไงก็ไม่ติดอ่าสมมติว่าเซ็น
real time
ใช่
ของเราเทคโนโลยีสูงนะ
เป็นคนขอนแก่นนะคะ เขียนซองนะ ตัดเลยค่ะท่านนี้ตัดนี้ อ่า ท่านจะให้เขา ต้องมารับที่ step สุดท้ายเนาะ ลืมเอาเหล็กเสียบมา ห้าม ท่านต้องดูด้วยนะว่าห้ามใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเป็นเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะที่เขาต้องเขตเลือกตั้งที่เก้าอ่าถูกไหมคะถูกปุ๊บท่านแง้มดูนิดนึงห้ามกลับนะมีสองใบไหมอ่า ท่านดูก่อนว่าจังหวัดไหน ท่านไม่ต้องรีบ เขาจะมีซะอีก อ่าท่านก็แนะนำว่าพาไปหย่อนใน หีบนะคะ อ่า อ๋อท่านดึงไอ้นั้นออกเลยดึงออกเลย เออ เขาต้องหย่อนด้วยตัวเองนะคะ ค่ะบนนี้ดึงซะงั้น อ่า ออกทางนี้ได้เลยค่ะอ่าทางนี้นี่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 ต้องอำนวยความสะดวกส่วนท่านการเขียนซองไม่ต้องรีบถ้าผิด ขีดแล้วก็เซ็นชื่อแต่ เนี่ยเหมือนอันนี้ท่านก็เซ็นตั้งไว้ได้เลย ห้ามอย่างเดียว ห้ามฉีกบัตรมาตั้ง มีรอบที่แล้ว เจาะแบบนี้ เขาถามว่าเลยถามว่าตรงกลางไม่ได้ เราก็แบ่งกันคนละครึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่แบ่งตอนจบต้องประกบกลับเหมือนเดิม ต้องให้ครบเหมือนเดิมเนาะที่รักประชาธิปไตยแต่ตกหล่นในบางเรื่องแล้วก็มาโวยวาย ประธาน